สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การพูดคุยเจาะลึกกันในวันนี้นะครับ เรามีข้อมูลที่เอ่อน่าสนใจมาก ๆ เลยจากผลสำรวจล่าสุด เกี่ยวกับว่าคนรุ่น Gen Z แล้วก็ Millennial เนี่ยเขามองหาอะไรกันแน่ในโลกการทำงานยุคปัจจุบัน
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้มาจาก Deloitte Global นะครับ เป็นผลสำรวจ Gen Z และ Millennial ประจำปี สองพันยี่สิบห้า เขาสำรวจคนเกือบ สองหมื่นสี่พัน คนจาก สี่สิบสี่ ประเทศทั่วโลกเลย
อืม ถือว่าใหญ่มากนะคะเนี่ย
ใช่ครับ ครอบคลุมทีเดียว เป้าหมายวันนี้ของเราก็คือเอออยากจะทำความเข้าใจให้ลึกขึ้น ว่าอะไรขับเคลื่อนคนรุ่นนี้ แล้วคำว่าความสำเร็จการเติบโตของเขาเนี่ยมันต่างจากเดิมไหม
ค่ะ แล้วองค์กรจะปรับตัวยังไงได้บ้าง
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย เอาละครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า
ค่ะ ต้องบอกว่าการทำความเข้าใจสองเจนนี้สำคัญมากๆนะคะ เพราะว่าอีกไม่กี่ปีเนี่ยเขาจะกลายเป็นเอ่อกำลังแรงงานส่วนใหญ่ของโลกแล้ว คิดเป็นสัดส่วนก็ประมาณสองในสามเลยนะคะ
โห เยอะมากนะครับ
เยอะมากค่ะ เพราะฉะนั้นองค์กรก็ต้องปรับตัวแล้ว อันนี้ไม่ใช่ทางเลือกแต่เป็นความจำเป็นเลยค่ะ
ครับผม
คือที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะมีภาพจำบางอย่างเกี่ยวกับเอ่อ Gen Z หรือ Millennial ใช่ไหมคะ เช่นว่าเขาชอบเปลี่ยนงานบ่อย หรือว่าต้องทำงานเพื่อสังคมเท่านั้น
ครับ ครับ มีภาพแบบนั้นอยู่
แต่จริง ๆ ผลสำรวจนี้เอ่อมันทำให้เราเห็นภาพที่มันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยค่ะ มีหลายมิติที่น่าสนใจมาก
ประเด็นแรกที่ผมว่าน่าสนใจมากเลยคือเรื่องการเรียนรู้และพัฒนาครับ ดูเหมือนว่านิยามคำว่าเติบโตของคนรุ่นใหม่นี้เปลี่ยนไปเยอะเลย
อืม ยังไงคะ
ข้อมูลบอกว่ามีแค่ หกเปอร์เซ็นต์เองนะครับที่มองว่าการไต่เต้าขึ้นไปเป็นผู้นำเนี่ยคือเป้าหมายหลัก
โห น้อยมาก
น้อยมาก แต่กลับให้ความสำคัญมากๆกับโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาครับ อันนี้เป็นหนึ่งใน สาม เหตุผลหลักเลยนะ ที่ทำให้เขาเลือกอยู่กับองค์กรปัจจุบัน
อ๋อ เหมือนกับว่าเป้าหมายไม่ใช่ตำแหน่งแต่เป็นการเก่งขึ้น
ใช่เลยครับ เหมือนอยากเก่งขึ้นเรื่อยๆ มากกว่า แล้วก็มีเรื่องความขยันเรียนรู้ด้วยนะครับ Gen Z เนี่ยเอ่อประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์บอกว่าเขาพัฒนาทักษะตัวเอง อย่างน้อยสัปดาห์ละครั้งเลย
ค่ะ เยอะกว่า Millennials นะคะ ถ้าจำไม่ผิด
ใช่ครับ Millennial อยู่ที่ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้ว Gen Z เกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยยังบอกว่าใช้เวลานอกเวลางานอีกนะ ไปเรียนเพิ่มเอง
โห กระหายความรู้จริง
ใช่ครับ ก่อนเข้างาน หลังเลิกงาน วันหยุด คือหาเวลาเรียนตลอด
ๆ ค่ะ แล้วพอพูดถึงการเรียนรู้ยุคนี้มันก็หนีไม่พ้นเรื่องเอ่อเทคโนโลยีอย่าง Gen เอ ไอ เนาะ
แน่นอนครับ
คนรุ่นนี้ส่วนใหญ่เกินครึ่งเลยค่ะ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Gen Z แล้วก็ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ Millennial เนี่ยเขาเริ่มเอา Gen เอ ไอ มาใช้ทำงานประจำวันกันแล้ว
ใช้ทำอะไรบ้างครับ พอจะมีตัวอย่างไหม
ก็อย่างเช่น ช่วยร่างอีเมล สรุปข้อมูล หรือว่าหาไอเดียใหม่ๆ อะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อ ครับครับ
แต่ว่านะคะ ในขณะเดียวกันมันก็มีความกังวลมาด้วยเหมือนกันค่ะ อันนี้น่าคิด
กังวลเรื่องอะไรครับ
เกือบ สอง ใน สาม เลยค่ะ กังวลว่า เอ ไอ จะเข้ามา เอ่อแย่งงานในอนาคต
อืม ตัวเลขสูงเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกประมาณ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์กลัวว่า เอ ไอ จะทำให้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยเข้าตลาดแรงงานยากขึ้น เพราะงานระดับเริ่มต้นอาจจะถูก automate ไป
เข้าใจเลยครับ
เขาก็เลยเห็นว่าเออต้องมีทักษะ เอ ไอ นะ ถึงจะก้าวหน้าได้ อันนี้ก็ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ทั้ง สอง เจนเลยค่ะ
จุดนี้เลยครับที่ผมว่ามัน เออ น่าสนใจมากคือ กังวลเรื่อง เอ ไอ เห็นความสำคัญของทักษะ เอ ไอ นะ
ค่ะ
แต่พอถามว่าทักษะอะไรสำคัญที่สุดสำหรับการเติบโตคำตอบกลับไม่ใช่ เอ ไอ ครับ
อ้าว แล้วเป็นอะไรคะ
กลายเป็นทักษะด้านอารมณ์และสังคม หรือ soft skills ครับ
อ๋อ พวกการสื่อสารภาวะผู้นำอะไรพวกนี้
ใช่เลยครับ การสื่อสารภาวะผู้นำ ความเห็นอกเห็นใจหรือ empathy การสร้างเครือข่าย พวกนี้แหละครับ มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ Gen Z แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Millennial บอกว่าจำเป็นอย่างยิ่งเลย
โหสำคัญกว่า เอ ไอ อีกเหรอคะเนี่ย
ใช่ครับ รองลงมาถึงจะเป็นพวกบริหารจัดการเวลาหรือความรู้เฉพาะทางในอุตสาหกรรม เหมือนกับว่าท่ามกลางยุค เอ ไอ เนี่ย สิ่งที่เขาเชื่อว่าจะพาให้รอด อาจจะเป็นความเป็นมนุษย์ที่ เอ ไอ ยังทำไม่ได้นี่เลยครับ
น่าสนใจมากค่ะ มันสะท้อนมุมมองเรื่องอนาคตการทำงานได้ดีเลย แล้วมันก็เชื่อมไปถึงเรื่องเออการศึกษาด้วยนะคะ
ยังไงครับ เชื่อมกับการศึกษา
คือพอมี เอ ไอ เข้ามาตลาดงานเปลี่ยนไปเนี่ย คนรุ่นใหม่จำนวนไม่น้อยเลย ประมาณ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ทั้ง สอง เจนเนี่ยค่ะ เขาเริ่มตั้งคำถามกับการเรียนมหาวิทยาลัยแบบเดิม
อ๋อ ที่ว่ามีบางส่วนตัดสินใจไม่เรียนต่อ
ๆ ใช่ค่ะ ประมาณ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ Gen Z กับ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ Millennial เลยตัดสินใจไม่เรียนต่อระดับอุดมศึกษา
เพราะอะไรเป็นหลักครับ ค่าเล่าเรียน
อันนั้นปัจจัยหลักเลยค่ะ ค่าเล่าเรียนที่แพงมาก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ Gen Z สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ Millennial แต่อีกส่วนก็คือ เขาสงสัยว่าหลักสูตรมันทันสมัยไหม ตอบโจทย์ตลาดงานจริงหรือเปล่า
ครับ เข้าใจได้
แล้วก็มองว่ามหาวิทยาลัยอาจจะเน้นทฤษฎีมากไปหน่อย ประสบการณ์ลงมือทำจริงมันจำกัด ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ Gen Z ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Millennial
เออเลยมองหาทางเลือกอื่น
ใช่ค่ะ หาทางเลือกที่เน้นทักษะปฏิบัติ หรือเรียนได้เร็วกว่าตรงจุดกว่า อย่างพวกสายอาชีพ ฝึกงาน หรือคอร์สออนไลน์เฉพาะทางไปเลย
ฟังดูคนรุ่นใหม่นี้กระหายการเรียนรู้มาก แล้วก็มองหาช่องทางหลากหลาย แต่ในโลกจริง องค์กรก็อยากให้พนักงานทำงานให้เสร็จเร็วๆ มี productivity สูงๆ แล้วองค์กรจะเข้ามาสนับสนุนเรื่องเรียนรู้ที่เขาต้องการมากๆ เนี่ย ได้ยังไงบ้างครับ โดยไม่กระทบเป้าหมายธุรกิจ
เป็นคำถามที่ดีเลยค่ะ จากผลสำรวจนะคะ สิ่งที่คนรุ่นนี้ต้องการมาก ๆ จากองค์กรเนี่ย ไม่ใช่แค่คอร์สออนไลน์หรูๆนะ
อ้าว ไม่ใช่เหรอครับ
คือมันก็ดีค่ะ แต่ที่เขาต้องการมากจริง ๆ คือการมีพี่เลี้ยงหรือ mentorship แล้วก็การได้รับคำแนะนำค่ะ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ Gen Z แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ Millennial
อ๋อ อยากมีคนสอนงานโดยตรง
ใช่ค่ะ ควบคู่ไปกับการเรียนรู้ผ่านการลงมือทำจริง หรือ on the job learning อันนี้ก็เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ Gen Z เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ Millennial อยากมีคนชี้แนะ อยากเรียนจากประสบการณ์ตรงหน้างานเลย
แปลว่าองค์กรต้องสร้างวัฒนธรรมการสอนงาน
ถูกต้องค่ะ แค่มีแพลตฟอร์ม e-learning มันไม่พอ ต้องสร้างวัฒนธรรมที่แบบว่า พี่สอนน้องเรียนรู้จากการทำงานจริงให้ได้ ซึ่งบทบาทสำคัญตรงนี้ก็ตกไปอยู่ที่เอ่อผู้จัดการหรือหัวหน้างานโดยตรงนั่นเองค่ะ
หัวหน้างานต้องเป็นโค้ช
ใช่เลยค่ะ คนรุ่นใหม่อยากให้ผู้จัดการเป็นเหมือนโค้ชช่วยแนะนำเรื่องงาน แล้วอาจจะรวมถึงเรื่องชีวิตการสร้างสมดุลด้วย
แต่ดูเหมือนจะยังมีช่องว่างอยู่ใช่ไหมครับ
มีค่ะ มีข้อมูลเสริมจาก Deloitte บอกว่า ผู้จัดการปัจจุบันเนี่ยใช้เวลาเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ไปกับการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ดับไฟไปวันๆ
ครับ
แต่ใช้เวลาแค่ประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์เอง ในการพัฒนาคนในทีม
โห ต่างกันเยอะเลย
ใช่ค่ะ มันเหมือนความคาดหวังยังไม่ตรงกัน องค์กรก็ต้องเข้ามาช่วยเสริมพลังให้ผู้จัดการ อาจจะต้องปรับเรื่องเวลาหรือให้เครื่องมือ ให้ทักษะเขาเพิ่มขึ้น เพื่อให้ทำหน้าที่โค้ชกับ mentor ได้ดีขึ้นค่ะ
ประเด็นเรื่องผู้จัดการนี่น่าคิดต่อจริง ๆ ครับ ทีนี้ขอเปลี่ยนเกียร์มาดูประเด็นที่ สอง หน่อยนะครับ ซึ่งก็สำคัญไม่แพ้กันเลยคือเรื่องเงิน ความหมาย และก็ความเป็นอยู่ที่ดี
ค่ะสามเรื่องนี้
ใช่ครับ
เหมือนจะแยกกันนะ แต่ผลสำรวจบอกว่าสำหรับ Gen Z Millennial เนี่ย มันผูกกันแน่นเลย เป็นสามเสาหลักของความสุขความพอใจเลย
ใช่เลยค่ะ
เรื่องนี้ชัดเจนมาก เริ่มจากเรื่องพื้นฐานสุด แต่ก็สำคัญสุดก่อน คือเงินกับความมั่นคงทางการเงิน
ครับผม
ผลกระทบต่อความสุขนี่ชัดเจนมากค่ะ คนที่รู้สึกว่าตัวเองมั่นคงทางการเงินเนี่ย มีแนวโน้มจะบอกว่าตัวเองมีความสุข มากกว่ากลุ่มที่ไม่มั่นคงแบบเห็นได้ชัดเลย
ต่างกันเยอะไหมครับ
เยอะค่ะ อย่าง Gen Z ที่มั่นคง หกสิบเปอร์เซ็นต์บอกว่ามีความสุข เทียบกับแค่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ในกลุ่มที่ไม่มั่นคง ส่วน Millennial ก็ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์เทียบกับ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ค่ะ
โห ต่างกันเท่าตัวเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ แต่สถานการณ์ปัจจุบันก็น่าห่วงนะคะ คือตัวเลขความรู้สึกไม่มั่นคงทางการเงิน มันดูเหมือนจะสูงขึ้น
อ้าวเลยครับ
ค่ะ ปี สองพันยี่สิบห้า นี่มีถึง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ของ Gen Z กับ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ของ Millennial ที่รู้สึกไม่มั่นคง เทียบกับปีก่อนหน้าที่อยู่ราวๆ สามสิบ ต้นๆ เอง
เพิ่มขึ้นเยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มากกว่าครึ่งบอกว่าใช้ชีวิตแบบเดือนชนเดือนเลยนะคะ แล้วก็เกินหนึ่งในสามมีปัญหาในการจ่ายบิลค่าครองชีพแต่ละเดือน
อืม ก็คงเครียดน่าดูนะครับ
แน่นอนค่ะ แล้วก็กังวลเรื่องอนาคตระยะยาวด้วย ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์กังวลเรื่องเงินเกษียณแล้ว
เรื่องเงินนี้มันกระทบเป็นลูกโซ่จริง ๆ นะครับ พอไม่มั่นคงทางการเงินมันก็ลามไปถึงเรื่องความเป็นอยู่ที่ดีหรือ well-being โดยเฉพาะสุขภาพจิต
ถูกต้องค่ะ
ตัวเลขจากผลสำรวจก็ยืนยันเรื่องนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีไม่ถึง หก ใน สิบ นะคะ ที่ประเมินว่าสุขภาพจิตตัวเองดีหรือดีมาก ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ Gen Z ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ Millennial
แล้วเรื่องความเครียดล่ะครับ
ตัวเลขคนที่รู้สึกเครียดหรือวิตกกังวลตลอดเวลาหรือเกือบตลอดเวลาก็ยังสูงอยู่ค่ะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ Gen Z สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ Millennial ไม่ได้ลดลงเท่าไหร่เลย
ซึ่งงานก็เป็นสาเหตุหลักอย่างหนึ่งด้วย
เป็นสาเหตุสำคัญอันนึงเลยค่ะ ปัจจัยที่เขาพูดถึงก็เช่น ชั่วโมงทำงานยาวไป หรือรู้สึกว่าทำงานเราไม่ค่อยได้รับการยอมรับ ไม่ค่อยมีใครชม
อืม เข้าใจเลยครับ
ซึ่งมันก็นำเรากลับมาที่บทบาทของผู้จัดการอีกแล้วค่ะ
อ๋อ กลับมาที่หัวหน้างานอีกครั้ง
ใช่ค่ะ หลายปัจจัยความเครียดในที่ทำงานเนี่ยมันตรงกับสิ่งที่คนรุ่นใหม่อยากให้ผู้จัดการเข้ามาช่วยดูแลมากขึ้น อย่างเช่น เขาคาดหวังให้ผู้จัดการช่วยสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดี ที่เปิดรับที่สนับสนุน สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่ในความเป็นจริงมีแค่ประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เองที่รู้สึกว่าผู้จัดการทำหน้าที่นี้ได้ดี
ก็ยังมีgap อยู่เยอะเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ ยังมีความคาดหวังที่ไม่ได้รับการตอบสนองเท่าที่ควร เรื่องการดูแล well-being จากหัวหน้าโดยตรงเนี่ยค่ะ
งั้นการเสริมพลังให้ผู้จัดการนี่สำคัญมากจริง
สำคัญมากค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องพัฒนาคน แต่รวมถึงการดูแลสุขภาพจิต ความเป็นอยู่ที่ดีของทีมด้วย เช่น ช่วยปรับภาระงาน ส่งเสริม work life balance ให้feedback เชิงบวก หรือแม้แต่กล้าที่จะคุยเรื่องสุขภาพจิต ชี้ช่องทางช่วยเหลือได้ อันนี้องค์กรต้องลงทุนเลยค่ะ
ๆ ครับ เข้าใจความเชื่อมโยงระหว่างเงินกับ well-being ล่ะครับ แต่ยังมีอีกขาหนึ่งคือเรื่องความหมายหรือ purpose อันนี้มันสำคัญจริงไหมครับ หรือเป็นแค่คำสวย
มีความสำคัญมากค่ะ แล้วก็จับต้องได้จริงด้วย มันเชื่อมกับ well-being ชัดเจนเลยนะคะ คนที่สุขภาพจิตดี ก็มีแนวโน้มสูงที่จะรู้สึกว่างานที่ทำอยู่เนี่ย มันมีความหมาย สร้างประโยชน์อะไรบางอย่าง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Gen Z เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ Millennial
ๆ อ๋อ สัมพันธ์กันโดยตรง
ใช่ค่ะ แล้วพอถามตรงๆว่าการรู้สึกว่างานมีความหมายเนี่ย มันสำคัญต่อความพอใจในงานในชีวิตโดยรวมแค่ไหน ตัวเลขสูงมาก เกือบ เก้า ใน สิบ เลยค่ะ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ Gen Z เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ Millennials บอกว่าสำคัญมากหรือค่อนข้างสำคัญ
โห เกือบทุกคนเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วตัวเลขนี้เพิ่มขึ้นจากปีก่อนด้วย แสดงว่ากระแสเรื่อง Purpose นี่ไม่ใช่แค่แฟชั่นแล้ว แต่เป็นสิ่งที่คนรุ่นใหม่ให้ค่ามากขึ้นเรื่อยๆ
มีเหตุผลไหมครับว่าทำไมเขาถึงให้ความสำคัญกับ Purpose ขนาดนี้
มีส่วนหนึ่งที่น่าสนใจคือคนกลุ่มนี้ไม่น้อยเลยนะคะ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ Gen Z สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ Millennial มองว่างานหลักเนี่ย คือส่วนสำคัญที่ประกอบสร้างตัวตนของเขาเลย เป็นรองแค่เพื่อนกับครอบครัวเท่านั้น
อ๋อ งานคือตัวตนส่วนหนึ่ง
ใช่ค่ะ พอเป็นแบบนั้นเขาก็เลยอยากให้งานที่ทำซึ่งมันเป็นส่วนสำคัญของชีวิตเนี่ย มันมีความหมาย มี purpose ไม่ใช่แค่ทำไปวันๆเพื่อรับเงินเดือนอย่างเดียว
ฟังดูแล้วเรื่อง Purpose นี่ไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ เลยนะครับ มันส่งผลต่อการตัดสินใจหรือพฤติกรรมของเขาจริง ๆ ยังไงบ้างครับ ในโลกการทำงาน
ส่งผลชัดเจนเลยค่ะ เขาแสดงออกด้วยการกระทำเลย ผลสำรวจเจอว่าเกือบครึ่งหนึ่ง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ Gen Z สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Millennial เคยตัดสินใจลาออกจากงานที่รู้สึกว่ามันขาดความหมาย หรือไม่ตรงกับคุณค่าส่วนตัว
ลาออกเพราะไม่มี Purpose
ใช่ค่ะ แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะคะ ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของทั้งสองกลุ่ม เคยปฏิเสธข้อเสนองาน หรือโปรเจกต์ หรือแม้แต่องค์กรไปเลย ถ้ามองว่ามันขัดกับหลักการหรือความเชื่อของตัวเอง
โห แสดงว่าเรื่องนี้มีน้ำหนักในการตัดสินใจเรื่องอาชีพจริง
จริง ๆ ค่ะ แต่ถ้าเรามองภาพกว้างขึ้นอีกนิดนึงนะคะ ก็มีความยืดหยุ่นในมุมนี้อยู่เหมือนกัน
ๆ ยังไงครับ
คือจากการสัมภาษณ์เชิงลึกในรายงานเนี่ย พบว่าบางครั้งเขาก็มองว่าความหมายไม่จำเป็นต้องมาจากงานเสมอไปก็ได้
เอ้าเหรอครับ
ค่ะ บางคนอาจจะเลือกงานที่ให้ผลตอบแทนดี มี work life balance ที่น่าพอใจ เพื่อจะได้มีเวลา มีแรง มีเงิน ไปทำสิ่งที่ตัวเองเชื่อ หรือสร้างความเปลี่ยนแปลงในแบบของตัวเองนอกเวลางานก็ได้เหมือนกัน
อ๋อ คือไม่จำเป็นต้องหางาน เอ็น จี โอ หรือ Social Enterprise เสมอไป
ไม่จำเป็นเสมอไปค่ะ มันยืดหยุ่นได้แล้วแต่คนแล้วแต่สถานการณ์
ภาพชัดเจนขึ้นเรื่อย ๆ ครับว่า การจะดึงดูดรักษาสร้างความผูกพันกับ Gen Z Millennial เนี่ย องค์กรต้องมองให้เห็นความต้องการที่มันเชื่อมโยงกัน ทั้งเรื่องเงิน ความหมาย well-being แล้วก็โอกาสเรียนรู้ที่คุยกันตอนต้นด้วย
ใช่ค่ะ
ซึ่งก็นำมาสู่ประเด็นสุดท้ายของเราแล้วครับ คือแล้วองค์กรควรจะทำยังไงดี มีแนวทางอะไรบ้าง
รวม องค์กรต้องมองแบบเอ่อบูรณาการค่ะ
ครับ บูรณาการยังไงบ้างครับ
หนึ่งเลยคือ รากฐานต้องแน่นค่ะ เรื่องค่าตอบแทนสวัสดิการต้องแข่งขันได้ในตลาด อันนี้พื้นฐานเลยมองข้ามไม่ได้
ครับผม
อาจจะเสริมด้วยสวัสดิการที่มันยืดหยุ่นหน่อย flexible benefits ให้พนักงานเลือกได้ตามความต้องการที่ต่างกัน เช่น ค่าดูแลลูก ค่าดูแลพ่อแม่ ค่าเดินทาง ค่าสนับสนุนการเรียนรู้อะไรแบบนี้ค่ะ
อืม น่าสนใจครับ
สอง คือสนับสนุนความมั่นคงทางการเงินค่ะ ไม่ใช่แค่จ่ายเงินเดือน แต่รวมถึงการให้ความรู้ด้วย financial education จัดอบรมให้คำปรึกษาเรื่องวางแผนการเงิน การออม การลงทุน เพื่อช่วยลดความเครียดสร้างความมั่นใจให้พนักงานในระยะยาว
ครับ ช่วยให้เขามั่นคงขึ้น
สาม คือเสริมพลังให้ผู้จัดการค่ะ อย่างที่ย้ำไปหลายรอบเลย หัวหน้างานคือคนสำคัญสุดในการดูแลพนักงานโดยตรง องค์กรต้องสนับสนุนให้เขามีเวลา มีทักษะ มีเครื่องมือ เป็นทั้งโค้ชทั้ง mentor ดูแลทั้งเรื่องงาน เรื่อง well-being ของทีม สร้างวัฒนธรรมที่คุยกันได้เปิดอก
ครับทำให้ผู้จัดการทำงานนี้ได้ดีขึ้น
และ สี่ คือเชื่อมโยงกับ purpose ส่วนบุคคลค่ะ พยายามทำความเข้าใจว่าอะไรคือสิ่งที่ขับเคลื่อน หรือสร้างความรู้สึกว่ามีความหมายให้กับพนักงานแต่ละคน แล้วหาทางเชื่อมโยงสิ่งนั้นเข้ากับงานหรือเป้าหมายองค์กรให้ได้มากที่สุด
อันนี้อาจจะยากหน่อยไหมครับ เพราะแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน
อาจจะยากค่ะ แต่มันคุ้มค่ามาก ถ้าองค์กรเข้าใจตรงนี้ได้จะช่วยสร้างความผูกพันได้อย่างมหาศาลเลยค่ะ
ขอบคุณสำหรับข้อเสนอแนะที่ชัดเจนมากครับ สรุปจากการเจาะลึกข้อมูลทั้งหมดในวันนี้เนี่ย เราก็จะเห็นว่า การเติบโตในสายตา Gen Z Millennial มันมีความหมายที่กว้างและก็ลึกกว่าแค่การได้เลื่อนตำแหน่งจริง ๆ นะครับ
ค่ะ
มีสุขภาพกายใจที่ดี แล้วก็รู้สึกว่าสิ่งที่ทำมันมีความหมาย
ใช่ค่ะ
ซึ่งทั้งหมดนี้มันเกี่ยวพันกันแบบแยกไม่ออกเลย
ถูกต้องค่ะ และองค์กรที่เข้าใจแล้วก็ลงทุนในมิติเหล่านี้เนี่ย ไม่ใช่แค่กำลังทำให้พนักงานมีความสุขนะคะ
ครับ
แต่นี่คือการลงทุนในอนาคตขององค์กรเองโดยตรงเลย เป็นการสร้างวัฒนธรรมที่แข็งแกร่ง ส่งเสริมการเรียนรู้ที่ไม่หยุดนิ่ง เพิ่มความผูกพัน ลดอัตราการลาออก และที่สำคัญคือการรักษาแล้วก็ดึงดูด talent ที่จะเป็นพลังขับเคลื่อนนวัตกรรมและความสำเร็จขององค์กรต่อไปในระยะยาวเลยค่ะ
เป็นบทสรุปที่ชัดเจนมากครับ สุดท้ายนี้หลังจากที่เราได้ฟังข้อมูลเชิงลึกเหล่านี้กันไปแล้วนะครับ ก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิด ให้ลองกลับไปพิจารณากันดูครับว่า ในสภาพแวดล้อมการทำงานของเราเอง ไม่ว่าเราจะอยู่ในบทบาทไหน หรือเป็นส่วนหนึ่งของทีมก็ตาม มีแง่มุมไหนเกี่ยวกับสมดุลระหว่าง เงิน ความหมาย และความเป็นอยู่ที่ดี รวมถึงการเรียนรู้ที่เราอาจจะยังมองข้ามไป หรือยังทำได้ไม่ดีพอหรือเปล่า
อืม น่าคิดนะคะ
แล้วมีสิ่งเล็กๆอะไร ที่เราสามารถเริ่มต้นทำได้ตั้งแต่วันนี้ เพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงเชิงบวก ไม่ว่าจะกับตัวเองหรือกับเพื่อนร่วมงานที่เป็น Gen Z หรือ Millennial รอบตัวเราได้บ้าง ลองนำกลับไปขบคิดกันดูนะครับ